สนมรักของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด แห่งอังกฤษคือใครกันนะ แมรี่ อเดเลด เวอร์จิเนีย โทมัสซีนา ยูปาเรีย คอนวอลลิช เรส เธอเป็นลูกสาวของบาทหลวงเฟเดริก ฟิตแพทริก ซึ่งเกิดในตระกูลขุนนางแองโกลไอริชที่ผู้สืบเชื้อสายมาจากบารอนอัลทอปออสซอรีที่หนึ่งกับเลดี้โอลิเวีย เทเลอร์ แม่ของเธอเป็นลูกสาวของโทมัส เทเลอร์ บารอนที่สองแห่งเฮดฟอร์ด ซึ่งแม่ของเธอเนี่ยเคยพยายามที่จะทอดสะพานเพื่อจะไปเป็นพระสนมของเจ้าชายอัลเบิร์ตพระราชสวามีในควีนวิกตอเรียแห่งอังกฤษแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ เขาจึงส่งลูกสาวนะคะให้ไปเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าชายอัลเบิร์ต เอ็ดเวิร์ด แห่งเวลส์ผู้เป็นมกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษแทนค่ะ ซึ่งขณะนั้นเจ้าชายมีพระชนมายุเพียง สิบหก พรรษานะคะ จนเป็นที่ทราบกันดีระหว่างความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้าชายกันทั่วราชสำนักอังกฤษค่ะ ต่อมานะคะแมรี่เธอก็ได้ถูกครอบครัวจัดแจงให้แต่งงานกับวิลเลียม คอนวอลวิชเรส ขุนนางชนชั้นสูงแห่งเดนบิเชอร์ ที่มีอายุมากกว่าเธอถึงสองเท่าเลยค่ะ แล้วก็ได้อาศัยอยู่ด้วยกันในปราสาทลูเทนค่ะ ทั้งคู่เนี่ยมีลูกด้วยกัน สาม คนนะคะ โดยที่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด แห่งอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ยอมรับว่าเป็นลูกนอกสมรสของตัวเองแต่ใดๆ ได้แก่แมรี่ เทเรซา โอลิเวีย คอนวอลลิช เรส ซึ่งต่อมานะคะเธอก็ได้อภิเษกขึ้นเป็นเจ้าหญิงแห่งเพลสค่ะ โจน เฟเดริก ไมเดลตัน คอนวอลลิช เรส และคอนสเตน เอ็ดวีนา คอนวอลลิช เรส ค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยเธอก็ได้แต่งงานขึ้นเป็นเซรากอชเรเนอร์ ดัชเชสแห่งเวสต์มินสเตอร์ค่ะ ทุกคนเนี่ยต่างก็ทราบกันดีว่าเธอใช้อภิสิทธิ์ในการเป็นพระสนมของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด แห่งอังกฤษเนี่ยได้หาเส้นสายทำให้ลูกสาวทั้งสองคนของเธอเนี่ยได้แต่งงานเป็นเจ้าหญิง และลูกสาวคนเล็กของเธอนะคะ ก็ได้แต่งงานกับขุนนางชนชั้นสูงของอังกฤษที่มั่งคั่งที่สุด นั่นก็คือดยุคแห่งเวสต์มินสเตอร์ค่ะ แมรี่เนี่ยได้กลายเป็นแม่ม่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แล้วต่อมาเนี่ยเธอก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกระเพาะในวัย หกสิบห้า ปีที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษค่ะ